รถมือสองสภาพดีต้องดูยังไง trick เล็กๆจากแอดมินน้องใหม่ ข้อแรก ดูภายใน ข้อที่ 2 ดูภายนอก ข้อที่ 3 เครื่องยนต์ ข้อที่ 4 สนิม ข้อที่ 5 ตัวถังและน็อต 6. คุณภาพยางทั้ง 4 เส้น 7. ควันดำหรือเปล่า 8. ทดลองขับ 9. ต้องมี book service เพื่อเช็คข้อมูลเกี่ยวกับรถ 10. ปีใหม่ไมล์น้อยคุณภาพการใช้งานยืดยาว 10 เทคนิคนี้หาได้จากบริษัทวิชิตทวียนตการเท่านั้นค่ะ